กับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะ ท่านผู้ชมไปเซเว่นกันนะ
ฮีโร่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราจะ พาท่านผู้ชม
พอแล้วเอาหมดแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปเซเว่นกันเลย
เดี๋ยวมาแป๊บนึง
Let's go โอเค
สงสารมัน
นายหนูจะนั่งหน้า
ไปเซเว่นไหนนี่
เซเว่นตรงนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเรา
แล้วจะ เปิดไอ้โทรศัพท์ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราจะ ไปเซเว่นกันนะครับ
แตกแล้ว
เราจะวาร์ปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็ออกรถแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ รับ
แบบนี้
โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงตรงถนนใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา จะว้าไปตอนเซเว่นกันแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงเซเว่นแล้วนะครับ
ตาจบ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะ หาที่จอดก่อน ก็ก็ จะเลี้ยวไปฝั่งนู้นอ่ะ
ตามาแล้วอ่ะ
เออตรงนี้ ตรงนี้แหละ
ไม่มีใครรถยนต์จอดหรอก
โอเคนะครับ
ตารออยู่นี่เลยไม่มี
โอเค เดี๋ยวเราไปเดินเข้า
ตาอยากจอดตรงเนี้ย
โอเค เราไปเดินเข้าเซเว่นกันเลยนะครับ โอเคค่ะ เราต้องวัดอุณหภูมิก่อนเข้า โอเค ไปดู ต้องมีดิ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวนะ หาก่อน โอเค ตอนนี้เราไป ในเซเว่นเดี๋ยวเราจะหาหายังไม่แต่จะมีไม่มี นะครับผม
ไม่มีอ่ะจริง
ก็บอกแล้วไม่มี โอเค เดี๋ยวเราตรงนี้กันนะครับ โอเคตอนนี้เราก็ นี่นะครับ เราจะไปดู
กินนะทำดูไม่กินไม่ได้
ฮะ
เขาไม่เอาสักทีกูจะหยิบช็อกโกแลต
ลุงพี่เขาออกจากล็อกช็อกโกแลตแล้ว โอเคเดี๋ยวเราก็จะ
ถ่ายมากได้ไหมตายเขา ปิดไว้ก่อนรีบเลือก
โอเคไป
ไปดูช็อกโกแลตปะ
ไปไปกันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูช็อกโกแลตกันนะครับ
อันอันนี้บอกว่า
ฮะ
สรุปได้ช็อกโกแลตอะนะ
นั่นดิ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มีมี
มาใหม่
มีอันนี้ด้วยอ่ะ ที่ ที่ปั๊มแล้วมันเอายังไงอ่ะอ๋อ
จริงเหรอ
ไม่ดีว่ะ
รีบเลือกเถอะ
เออ
ได้แล้ว
นิกเกอร์เอายี่สิบห้าไปเลย
เหมือนกันนะเนี่ย มันมียี่สิบกับยี่สิบห้าไม่ใช่เหรอ
นี่ก็นี่ไงอัน
อันนี้กี่จี
นี้นั่นแหละ
ห้าสิบเอ็ด จี อันนี้อ่ะ ห้าสิบเอ็ด จี อีเหี้ยใครวางอย่างมั่ว
อันอันอันนี้แหละ
ไปพอ
อ๋อ เดี๋ยว โอเคเราก็จะอันเพิ่มเติมนิดหนึ่ง นี่แหละ แล้วก็
อ๋อ
อันนะ
มึงอีห่าของมึงอ่ะเกินแล้ว
โอเค อ้าว
เกิน
เกินตรงไหน
ก็เป็นคนละห้าสิบงงไร
อ้าว ก็ไม่บอก
อะไร มันบ้าเหรอ
ก็คนละห้าสิบไง อ้าวเอออันนี้ยี่สิบอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ก็อีกห้า
เออใช่ค่ะ
โอ้ หลัง
สองร้อยหนึ่ง
โอเคนะครับ ฮะ เราจะพาไปดูของแป๊กๆนะครับ อุ้ยไอติมก็มีไม่มาก คินเดอร์จอยก็ลดราคานะ คินเดอร์จอยนะก็ไปหาซื้อเซเว่นก็ได้ โอเค รีบออกไปเราข้างนอกด้วย
มีอะไรบ้างไหมคะ เจ็ดสิบห้าบาทค่ะน้ำมัน เดี๋ยวถือนี้ให้แล้วกัน
ไปครับ ซื้อเสร็จแล้ว ก็ได้มา สามอันอีกอันหนึ่งอยู่กับพี่ วาง
ไหนของซื้อ โอ้
ฮะ
ไปเร็วไอฮีโร่มันรอแล้ว
ไหนมาซื้อไอติม
ตามเร็ว
ก็วันนี้อยากกินช็อกโกแลตอ่ะ โอ้โห เป็นหีได้ค่ะ
ไม่รู้ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ Let's go โอเคตอนนี้เราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ โอเคเราก็มาถึงบ้านแล้วนะ
อ่ะสวัสดีครับ
ใช่ โอเคเราก็มาถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องพาหมาออกไปด้วย
เออ
นี่พาเป็นเพื่อน
ไปซื้อไอติมกันอยากกินไอติม
ฮะ โอเคเดี๋ยว
กินไม่กับพี่
ฮะ
ซื้อมาแล้วโอ้โห
พี่อีฟช็อกโกแลตหนูอะ
อยู่ในตู้เย็นก็บอกอยู่ในตู้เย็น
ไม่
ฮีโร่ปวดเยี่ยว
โอเคเดี๋ยว ตาจะปิดประตูทำไมน่ะ
เออฮีโร่ปวดเยี่ยว ใช่ไหมคะ
ฮีโร่
เออฮีโร่ปวดเยี่ยวแล้ว
โอเคผมขออนุญาตวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วลูกสาวยา ใครเต้นเนาะวันนี้นะโอ้ยหนูทำหน้า อ่ะเต้น
ใจเย็นๆนะ
โอเคนะครับ
ไม่ได้
เต้นให้ยายดูหน่อยเต้นที่สุดไง โอ้ ลุงมันวิ่งไปแล้วหนู
โอเค
โอ้ฮีโร่พาพี่วิ่งไปแล้ว
แล้ว เราก็จะ ตามน้องลูก ตาสวัสดีกล้องหน่อย นี่นะครับก็เป็นตานะ โอเคก็ประมาณนี้ อืม ก็ น้องโลกคึกมาก ดูสิ วิ่งไม่หยุดเลย บอกเลยน้องโลแรงเยอะมาก เอาไม่อยู่เลย แล้วนี่เราก็ ตาเดินมาด้วยกันสิ เห็นนะ ตอนนี้ก็เป็น สระน้ำของหมู่บ้านนะนี่ ก็ปิด ปิดช่วงโควิดนะครับ ก็ปิดช่วงโควิดอันนี้ก็เป็นซอยร้าง นะ
ตรงนี้คนเห็นตุ่ค่ะพี่พี่ ไปที่ไหมฮีโร่ มีห้องจากเนี่ย
อืม นี่เหรอ
อย่าเร่งไม่ไปทางนู้น ไปทางไหนอ่ะเลือก
เห็นไหมครับ
ฮีโร่รู้รถขี่เร็วมาก
เขาขี่เรือนู้น
อย่าลืมว่าอะไร
นะครับ
ขี้ไหม
ไม่หรอก
มันด่างออกมาเฉยๆมั้งขี้
อุ้ยอะไรอ่ะ
ก็มันขี้แล้วไง
มีลูกนกตายด้วย เนี่ยแถวๆนี้แหละลูกนกตาย นี่โดนเหยียบไส้แตกแล้วลูกนก
อะไร
ลูกนกโดนเหยียบไส้แตก เพิ่งเกิดเลย โอ้โห อืม อ่ะลำบาก
ตะมูนไปลองเดินกับตะมูนไป
ไปกัน ไปไป
ผมก็กลับถึงบ้าน
เข้าเลย
ไม่เสร็จเลยแน่นอน
แล้วนะครับ
ไปพอเข้าบ้านนี่มา
ไหน ไม่ขี้ไม่อะไรเลยเข้าบ้านเลย
นิชาวางแล้วนะ
เข้าบ้านไปเลย
ยาย
เข้าบ้านไปเลย
คุยกับใคร ฮะ
ไปเข้าไปไป
อัดคลิป
โอ้
ไม่ขี้ รอ
เดี๋ยวหนูจะเล่นอะไรให้ดูตา มันวิ่งไล่จับหนูคอยดูด้วย เมื่อคืนเมื่อวานหนูเล่นกับมัน อ้าว
หืม
โทรศัพท์หนู
อ้าว
มามามาเข้ามา ฮีโร่มา
ฮัลโหล
มา
เพิ่งไปเซเว่นกลับมา
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
นี่ช็อกโกแลต
สวัสดีครับ